ช็อก กัมพูชากลายเป็นศูนย์บัญชาการแก๊งสแกมเมอร์ระดับโลก เงินทองของคนไทยไหลไปอยู่ที่นั่นเป็นว่าเล่นรัฐบาลไทย จะปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปจริงหรือ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ปัญหาเล็กๆ แต่มันคือมหันตภัยที่กัดกินประเทศไทยอย่างเงียบๆ นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองชื่อดังออกมาแฉหมดเปลือกถึงสถานการณ์อันน่าตกใจที่เกิดขึ้นในขณะนี้ โดยระบุว่ากัมพูชาได้กลายเป็นศูนย์กลางของขบวนการหลอกลวงออนไลน์ระดับโลกไปแล้ว ในขณะที่ประเทศไทยเองก็ไม่ได้สวยหรูเพราะกลายเป็นแหล่งฟอกเงินชั้นดีของเหล่าอาชญากรเหล่านี้ไปเสียอย่างนั้น เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่เป็นปัญหาเรื้อรังที่เกิดขึ้นมานานกว่า 10 ปีแล้ว นายชูวิทย์ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว อ้างอิงจากโพสต์เมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2568 โดยเน้นย้ำว่ากัมพูชาไม่ใช่แค่เมืองท่องเที่ยวสวยงามอีกต่อไปแต่มันคือ ศูนย์กลางการหลอกลวงทางโซเชียลอันดับหนึ่งของโลก ขบวนการเหล่านี้ทำงานกันเป็นระบบมีเครือข่ายที่ซับซ้อน และใช้ช่องทางการสื่อสารที่หลากหลายเพื่อหลอกลวงเหยื่อไปทั่วโลก และประเทศที่ตกเป็นเหยื่อมากที่สุดก็คือประเทศไทย เพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันนี่เอง คนไทยจำนวนมากต้องสูญเสียเงินทองให้กับแก๊งสแกมเมอร์เหล่านี้ ซึ่งมีฐานบัญชาการอยู่ในหลายเมืองของกัมพูชา แต่ตรงนี้แหละที่น่าตกใจยิ่งกว่าเหล่าหัวหน้าแก๊งชาวจีน และกัมพูชามักจะนำเงินที่ได้จากการหลอกลวงมาฟอกในประเทศไทย ซื้อบ้านหรูราคาแพงซื้อที่ดินซื้อคอนโดมิเนียม โดยใช้ชื่อคนไทยเป็นนอมินี สถานการณ์เลวร้ายขนาดที่ประเทศเกาหลีใต้ต้องส่งรัฐมนตรีมาจัดการปัญหาด้วยตัวเอง พวกเขาส่งเครื่องบินเช่าเหมาลำนำตำรวจมารับตัวคนเกาหลีที่ถูกหลอกไปทำงานในกัมพูชากลับประเทศ เพื่อนำไปสอบสวนว่าถูกหลอกจริงหรือตั้งใจไปหากินเองกันแน่ รัฐบาลจีนก็เคยทำแบบนี้มาแล้ว ในพม่าโดยส่งเครื่องบินมารับคนจีนกลับประเทศเป็นหมื่นคน แล้วประเทศไทยล่ะ นายชูวิทย์ตั้งคำถามอย่างตรงไปตรงมาว่าทำไมรัฐบาลไทย ถึงปล่อยให้แก๊งสแกมเมอร์เหล่านี้ขยายอิทธิพลเข้ามาหลอกลวงคนไทยซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำไมถึงอ้างว่าจับไม่ได้ เพราะพวกมันอยู่ในกัมพูชา รัฐบาลไทยไม่ได้ทำอะไรเลย ทั้งๆที่นี่คืออาชญากรรมข้ามชาติที่สร้างความเสียหายมากมายต่อเศรษฐกิจและสังคมไทย ที่สำคัญรัฐบาลไทยยังทำงานแตกต่างจากรัฐบาลเกาหลีใต้อย่างสิ้นเชิง เกาหลีใต้คุมเข้มสกัดขบวนการหาคนเกาหลีไปทำงานค่าตอบแทนสูงในกัมพูชาอย่างทันที ของเขารีบจัดการเป็นวาระแห่งชาติ ส่วนของไทยเป็นวาระเงียบ นายชูวิทย์ยังวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลชุดปัจจุบัน โดยเฉพาะนายกอนุทินว่ามัวแต่สนใจเรื่องการเมืองภายในแย่งชิงผลประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าที่จะใส่ใจปัญหาของประชาชนที่ถูกหลอกลวงจากแก๊งสแกมเมอร์เหล่านี้ รัฐบาลนี้มีเวลาอยู่จำกัดเพิ่งได้อำนาจมาแทนที่จะไปช่วยประชาชนที่ถูกหลอกจากเขมร หรือทำการยึดทรัพย์พวกแก๊งสแกมเมอร์ที่ดูดเงินคนไทยมาฟอกเหมือนรัฐบาลอเมริกาอังกฤษ เร่งทำการสอบสวนเป็นวาระด่วน กลับเอาเวลาไปจัดการวางตัวสสตีฝีปากลีลานักการเมืองย้อนยุค นายชูวิทย์กล่าว เขายังกล่าวถึงรัฐมนตรีบางคนที่ถูกสังคมจับจ้องว่าเก่งแต่ในบ้านซ่องสุมแต่อดีตสสตกยุคคอย จ้องแต่จะเลือกตั้งปล่อยให้อาชญากรเติบโตจนท้ายสุดกัมพูชาจะกลับมาตายด้วยตัวเองจากคลื่นการต่อต้านทั่วโลกในเรื่อง ศูนย์กลางสแกมเมอร์ ฮุนเซนรู้ดีอยู่แล้วว่าบรรดาอาชญากรรมข้ามชาติเหล่านี้อาศัยดินแดนของตัวเองทำมาหากินหลอกลวงทั้งคนไทยและต่างชาติมานาน และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจยังไม่รู้นอกจากกัมพูชาจะเป็นศูนย์กลางสแกมเมอร์แล้วประเทศไทยยังกลายเป็นศูนย์กลางการฟอกเงินของแก๊งเหล่านี้อีกด้วย พวกเขานำเงินที่ได้จากการหลอกลวงมาซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่ดินคอนโดหรูมากมาย โดยใช้ชื่อคนไทยเป็นนอมินี รัฐบาลไทยขาดการบูรณาการอย่างจริงจัง และเป็นระบบในการปราบปรามปล่อยให้เรื่องเงียบหายไปวันๆ ในขณะที่ประเทศอื่นๆ เช่นจีน เกาหลีใต้ อเมริกา อังกฤษ กำลังเปิดแนวรบ สงครามโจรสแกมเมอร์ อเมริกาอังกฤษสั่งริบทรัพย์ เฉินจื้อ หลายแสนล้านตอนนี้นับว่ากัมพูชาอาการหนักสุดๆ จิ้งจอกฮุนเซน ใกล้ถึงวาระสุดท้าย โลกเริ่มล้อมกรอบกัมพูชาเป็นฐานใหญ่ อาชญากรออนไลน์ บรรดาแก๊งจีนเทาที่อยู่เบื้องหลังเริ่มทิ้งกัมพูชาให้กลายเป็นเมืองร้างรัฐบาลไทย ต้องถือโอกาสนี้ร่วมสหบาทาจัดการกับกัมพูชาเช่นเดียวกับประเทศอื่นๆทั่วโลก ยิ่งถูกสภาคองเกรสขึ้นบัญชี Blacklist ไปที่ฝรั่งตาน้ำข้าว ที่รังสิมันต์โรมอภิปรายยิ่งตอกย้ำความเป็นมายอกย้อนมี connection ในไทย หลายวงการโดนอเมริกาชี้เป้าดิ้นไม่หลุดข้อมูลตรงกระทบไปยัง รัฐมนตรีในรัฐบาลอนุทิน ที่ปากกล้าขาสั่นเป็นบุคคลที่ถูกขึ้นแบล็คลิสต์ไม่ให้วีซ่าเข้าอเมริกา แต่รัฐบาลไทยกลับเป็นสาย สุขนิยม และเสพติดอำนาจ ตอนนี้นายกอนุทินยังดูงงๆ แค่เซ็นคำสั่งตั้ง บอร์ดปราบสแกมเมอร์ ดันมีชื่อสายตรงคนแถวบุรีรัมย์มาคุมอีกเรื่องนี้กลายเป็นสงครามไซเบอร์ ระดับโลกไปแล้ว แต่นายกอนุทินยังตีมึนทั้งที่กัมพูชาอยู่ติดชิดชายแดนและหลอกลวงคนไทยมานาน นายชูวิทย์ทิ้งท้ายว่า หากรัฐบาลทำเรื่องนี้ให้เกิดผลคะแนนเสียงก็จะเทมาเอง โดยไม่ต้องออกแรงแต่ถ้ายังทำงานไม่เป็น โจรสแกมเมอร์ จะเป็นไฟบังคับให้นายกหนูต้องทำงานแทนการตีลีลาฝีปาก ต้องรีบจัดการ โดยเฉพาะมีหลักฐาน ชื่อนามสกุล ที่ชัดเจนเป็นหัวโจกขนาดขึ้น ชื่อเป็นแบล็คลิสต์พัวพันกับคนระดับรัฐมนตรีในรัฐบาล 4 เดือนของนายกเฉพาะกิจ รัฐมนตรีบางคนเคยร่วมเป็นบอร์ดบริษัทเขมรพอมีเรื่องก็รีบลบชื่อออก หากนายกอนุทินยังไม่รีบจัดการปัญหานี้ตีเหล็ก เมื่อร้อนต่างชาติ นานาประเทศ หรือแม้แต่คนไทย จะติฉินนินทาว่ารัฐบาล โดยนายกอนุทินปกป้องคณะรัฐมนตรีที่ไปเกี่ยวพันกับแก๊งสแกมเมอร์อย่างที่โรมกับไอซ์เขาตามหาคนหาย แต่ตัวเป้งๆกลับไปเดินอาดเบ่งกล้ามบารมีอยู่ตามข่าวทุกวันตอบเลี่ยงไปวันๆขู่ฟอดฟอดว่าจะฟ้องแต่ทำเฉยซื้อเวลาให้เงียบอย่าคิดว่าจะอยู่ได้ถึง4 เดือน เพราะเห็นฝีมือเรื่องนี้แล้ว นายกทำถ้าจะเป็น เรือล่มปากอ่าว จะพังเอาตอนแค่เริ่มต้น ไปจัดการกวาดคณะรัฐมนตรีตัวเองเสียก่อนอย่าเพิ่งไปฝันถึงสมัยหน้าให้มากนักนะครับ แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวก็พังเอาง่ายๆ แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ คุณคิดว่ารัฐบาลไทยควรจัดการกับปัญหานี้อย่างไร คุณคิดว่ามีใครอยู่เบื้องหลังขบวนการเหล่านี้หรือไม่ ร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้เลย บางทีเสียงของคุณอาจเป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้ดีขึ้นก็ได้